ค่ะหม้อพี่ตุ๊กได้เห็ดอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วพี่ตุ๊กก็เอาหมูมาค่ะ สไลด์ค่ะเพื่อนๆ ว้าว ช้าๆ สโลว์ค่ะ สโลว์ค่ะ เพื่อนๆจะได้ เห็นในการลวกหมูของพี่ตุ๊กนะคะ ช้าแต่ก็ทานอิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ พบตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆนะคะ วันนี้ตุ๊กกับแมวพาแซ่บจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมไฟนะคะ ไฟประดับที่ห้างเซ็นทรัล เชียงรายค่ะ ด้วยความที่ว่าพี่ตุ๊กเดินทางมาถึงที่เชียงรายค่อนข้าง จะมืดแล้วนะคะ พี่ตุ๊กโทรจองร้านอาหารเพื่อจะทานขันโตกค่ะ แต่ว่าร้านบอกว่าให้มาประมาณทุ่มครึ่ง ตุ๊กขับรถมาที่ร้านอาหาร ทางร้านบอกว่าโต๊ะยังไม่ว่างเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็เลยตัดสินใจว่าจะมาทานอาหารมื้อเย็นกันที่เซ็นทรัลค่ะ ว่าจะทานที่ฟู้ดคอร์ทหรือว่าจะทานอะไรดีก็พอเดินเข้ามาใน งานนะคะ ก็จะมีซุ้มขายของ อาหารนะคะ ของว่างอาหารว่างขายของอ่าหน้า ห้างค่ะ พี่ตุ๊กก็เลยเดินดูของพาเพื่อนๆชม
ใช่ซื้อซื้อเดี๋ยวซื้อกลับไปที่โรงแรมเลย
อาหารไปพลางๆนะคะ
นี่ยำ
ค่ะทุกอย่างหิวค่ะเพื่อนๆจองไว้หมดค่ะ
แต่ยังไม่กลับมาเอา นี่ร้านยำร้านยำ
จะออกมากินจะออกมาเอาซื้อกลับที่พักนะคะ ตั้งใจไว้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ กล้วยไม้ค่ะ สวยงามค่ะ วางขายด้วยค่ะ มีทุกอย่างค่ะ แล้วเราก็มาถ่ายไฟชมไฟกันนะคะ ค่ะ กล้องพี่ตุ๊กน่าจะกลับบ้านเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากพี่ตุ๊ก ทำร่วงค่ะ เลยเบลอๆนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ หน้าห้างเซ็นทรัลเชียงรายค่ะ ค่ะ พี่ตุ๊กมาดึกแล้ว คนหรือลูกค้าค่อนข้างน้อยนะคะที่หน้าห้าง เราก็เลยยึดห้างเป็นของเราอีกเช่นเคยค่ะ ไฟประดับสวยงามมากค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะ พี่ตุ๊กก็ ขอลงภาพ ความประทับใจของการเที่ยวเชียงรายนะคะ และแล้วค่ะ ลงความเห็นว่ามาทานชาบูค่ะเพื่อนๆ ทานชาบูชิค่ะ หิวหรือไม่หิวนะคะทุกคนคะ คือพี่ตุ๊กไปตักซูชิมานะคะ ค่ะ แฟนพี่ตุ๊ก ลูกทุกคนลงมือกันหมดแล้วค่ะ อ่า พี่ตุ๊กเอาเห็ดฟางค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หม้อพี่ตุ๊กได้เห็ดอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วพี่ตุ๊กก็เอาหมูมาค่ะ สไลด์ค่ะเพื่อนๆ ว้าว ช้าๆ สโลว์ค่ะ สโลว์ค่ะ เพื่อนๆจะได้ เห็นในการลวกหมูของพี่ตุ๊กนะคะ ช้าแต่ก็ทานอิ่มค่ะ เพราะความหิวค่ะเพื่อนๆ ทานเสร็จแล้วก็ออกมาค่ะ ไปค่ะ ถ่ายรูปในห้างกัน แชะสองแชะนะคะ อ่ะ คนขับรถเราหนึ่งรูปค่ะ ที่เหลือก็กาสลองกันเลยค่ะเพื่อนๆ คนละแชะสองแชะ เขาจะตั้งใจถ่ายแล้วก็แอบถ่ายเอานะคะ เพราะเขาถ่ายกันสองคน ค่ะ ลูกสาวค่ะ สองสาวค่ะ น่ารักทั้งคู่ค่ะ ลูกสาวคนหนึ่งเพื่อนลูกสาวคนหนึ่งค่ะ แต่ก็คือลูกของเรานะคะ น่ารักค่ะเพื่อนๆ หุ่นเหมือนกันเลยค่ะ เป๊ะเลยค่ะ เรียบร้อย พี่ตุ๊กก็เตรียมกลับห้องพักค่ะ
เอาวุ้นมะพร้าวไหมมีวุ้นมะพร้าวมีวุ้นมะพร้าวด้วย ข้าวหลาม
เหมือนเดินผ่านกันค่ะเพื่อนๆเพราะเราอิ่มมาแล้วค่ะ
เอาให้แม่ขวดเดียว
ที่ตั้งใจไว้จะซื้อกลับที่พักก็นี่ค่ะ
เราก็มาซื้อน้ำค่ะ
น้ำค่ะ
เอาสี่สี่กระบอก
ค่ะ ข้าวหลาม
โอเค ขายดีไหมคะเนี่ย เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราซื้อข้าวหลามไปที่พักนะคะ มาปฏิบัติธรรมนะคะ มาหยุดที่ร้านขนมปังซิม ครีมชีสเกาหลีนะ
แล้วก็เดินมาลูกสาวบอกอยากลองทานนะคะขนม
ชิ้นเท่าไหร่นะคะ
ปังครีมชีสของเกาหลีค่ะ แม่ค้าก็จะให้เหมา ลูกบอกว่าไม่เคยทานกลัวไม่อร่อย
โอ้กินหมดไหมล่ะ
สรุป ลูกละ
มาหยุดที่ร้านนี้นะคะหลัง
หกสิบห้าบาท เราเอามาสองลูกนะคะ
กินพรุ่งนี้เช้าได้อีก
เสร็จแล้วลูกสาวบอกว่าอร่อยมากเลยแม่ รู้งี้เอามาหมดทั้งสี่ลูกเลย เอาละค่ะ ชมภายในงานก็มืดแล้วค่ะ สามทุ่มกว่าห้างก็เตรียมปิดแล้วค่ะ ไม่มีลูกค้าไม่มีคนแล้วค่ะ มีพี่ตุ๊กนี่แหละค่ะ เดินเดินอยู่ค่ะ พอเดินออกมา จะดูน้องเขาเล่นหงายเงิบ เขาเรียกรถอะไรไม่รู้นะคะ ที่ อ่า ที่ ที่บนดอยจะชอบเล่นกันนะคะ พี่ตุ๊กเรียกหงายเงิบแล้วกันนะคะ น้องๆเล่นหงายเงิบมา ก็จะถ่ายเนียนๆหน่อย ไม่รอดค่ะ น้องมาไม่ถึงค่ะ ค่ะ อ่ะ ยังมาให้ถึงค่ะ แล้วเราก็มาถ่ายไฟอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับที่พักค่ะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้พี่ตุ๊กฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กกับแมวพาแซ่บด้วยนะคะ ในเดือนนี้พี่ตุ๊กจะขอพาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเที่ยวที่ไหนของเชียงรายค่ะ บ๊ายบายค่ะ